สวัสดีครับ หายไปสัปดาห์หนึ่งก็ต้องขอโทษเลยครับ พอดีขี้เกียจจริงๆ <laughs> มันขี้เกียจแต่วันนี้ครับรับรองว่าจัดเต็มแล้วก็เป็นเหมือนคลิปไถ่โทษที่หายไปสัปดาห์หนึ่งวันนี้เราจะมาคุยเกี่ยวกับอนิเมะที่เพิ่งจะเข้าโรงไปนะในไทย ก็คือ Josee the Tiger and the Fish คลิปนี้ครับเดี๋ยวผมจะขอแบ่งเป็น 2 ช่วงแล้วกันนะ คือช่วงแรกก็จะเป็นแบบรีวิวไปช่วงรีวิวนี้ก็คือจะไม่มีการ spoil จะไม่มีการ spoil เกี่ยวกับเนื้อเรื่องที่มันค่อนข้างจะสำคัญหรือว่าเป็นประเด็นอะไรแบบนี้ก็จะไม่มี แต่ช่วงหลังเนี้ยช่วงหลังจากเนี้ยก็จะเป็นการพูดคุยแล้วกันแบบว่าคนที่ดูมาแล้วอะไรแบบเนี้ยมานั่งคุยกัน คือเรื่องนี้มันก็มีหลายอย่างที่ผมแบบชอบแล้วก็ไม่ชอบนะก็เลยอยากจะมานั่งคุยสำหรับใครที่อยากจะมานั่งคุยหลังดูจบนะก็ไปตามเวลานี้ได้เลยครับ ก็เดี๋ยวจะทิ้งวาร์ปไว้ให้ก็วาร์ปไปเลยนะ ส่วนคนที่อยากจะฟังรีวิวนะก็ไปกันเลยครับ คือเรื่องนี้ครับมันหยิบประเด็นของสิ่งเล็กๆที่เรามองข้ามไปก็คือคนพิการนะจริงๆคนพิการอ่ะมีเยอะนะ แต่พูดตรงๆนะ ตัวผมเองก็ด้วย คือบางทีเราก็แบบว่าทำเป็นเหมือนมองไม่เห็นนะคือบางทีเราก็ไม่ได้สนใจอะไรแบบนี้ใช่ไหมล่ะพอดูเรื่องนี้ปุ๊บมันก็รู้สึกแบบก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะก็เรื่องนี้ครับก็คือนางเอกของเราโจเซ่จริงๆเป็นชื่อที่เขาสมมุติขึ้นมานะเขามีชื่อจริงๆที่ไม่ใช่ชื่อนี้อยู่ แต่ผมไม่พูดแล้วกัน เพราะว่าผมจำไม่ได้ ก็คือเธอเป็นคนแบบว่าพิการครับแบบว่าเท้าไม่แข็งแรงก็พูดง่ายๆก็คือเดินไม่ได้แหละต้องนั่งวีลแชร์ตั้งแต่เกิดเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแล้วแล้วเธอก็อยู่กับคุณยาย2คนแล้วเรื่องนี้ครับเหตุการณ์เริ่มต้นเลยนะมันบอกว่ามันมีคนผลักโจเซ่เนี่ยที่อยู่กับคุณยายแล้วเธอก็ไถลลงมาจากเนินด้วยความเร็วสูงคือผมคิดนะใครวะใครแม่งผลักวะคือเฮ้ยนี่มัน dark มากเลยนะคือมันเหมือนการฆ่าคนเลยแบบเนี้ยผมก็เลยแบบแอบตกใจนิดนึงให้โจเซ่มันไปทำอะไรให้ใครลำบากใจหรืออะไรแบบนี้หรือเปล่าวะแต่ก็ไม่เว้ยคือแบบเรื่องผลักมันทำไมอ่ะคือแบบ what โอเคเรื่องนั้นช่างมันละกันก็คือลงมาแล้วเตรียมจะแบบว่าหัวทิ่มหัวตำตายห่าแล้วพระเอกของเราก็โผล่มาแบบอัศวินม้าขาวมาช่วยรับโจเซ่ไว้พระเอกของเราชื่อซูเดโอ จริงๆชื่อซูเดโอผมเห็นตัวละครนี้น่าจะเป็นตัวละครเดียวในโลกอนิเมะเลยนะที่ใช้ชื่อซูเนโอใช้ชื่อเดียวกับไอ้ปากแหลมในโดราเอมอนอ่ะ <laughs> คือแบบพูดถึงซูเนโอปุ๊บแว็บแรกที่เข้ามาในหัวเลยนะคือผมสามง่ามกับปากแหลมๆ ก็นั่นแหละครับก็คือช่วยอุ้มไว้แล้วก็แบบ save นะก็เลยช่วยไว้ได้ก็ปลอดภัยทั้งคู่อะไรแบบนี้และนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องครับคือเรื่องนี้นะผมอยากจะแบ่งมันเป็น2ช่วงเว้ยช่วงแรกแล้วก็มันจะมีเหตุการณ์หนึ่งแล้วก็กลายเป็นช่วงหลังเหตุการณ์ไอ้เนี่ยสำคัญมากคือช่วงแรกอ่ะผมบอกเลยนะผมให้แบบ10เต็ม10อ่ะคือแบบแม่งโคตรดีอ่ะช่วงแรกอ่ะคือโหคิดในใจเลยนะเดี๋ยวแค่แม่งโคตรดีแม่งโคตรดีมันมีทั้งประเด็นของคนพิการที่แบบว่าเขาอยู่แต่บ้านอ่ะเขาไม่สามารถออกมาแบบโลกภายนอกได้อ่ะคือโลกภายนอกมันก็มีแต่แบบอันตรายมีแต่ผู้คนพลุกพล่านอะไรแบบนี้มีแต่แบบคือมันอันตรายสำหรับเขาอ่ะแล้วนี่คือญี่ปุ่นนะผมพูดถึงญี่ปุ่นนะที่แบบมีทางเท้า ดีๆมีทางม้าลายดีๆมีทางขึ้นรถไฟของคนพิการอันนี้คนไทยก็น่าจะมีนะถ้าเป็นรถไฟฟ้าแต่ถ้าเป็นรถไฟแบบหัวรางดีเซลอะไรแบบเนี้ยเลิกฝันครับคนพิการขึ้นไม่ได้ <laughs> แล้วความสัมพันธ์ของสองคนนี้ก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อยๆก็ตาม step ครับมันเป็นแนวแบบโรแมนติกอ่ะแต่ตัวการหลักที่ทำให้สองคนเนี้ยสนิทกันไวขึ้นก็คือคุณยายคือโจเซ่เนี่ยเขาอยู่กับคุณยายนะแล้วคุณยายเนี่ยก็จ้างพระเอกให้พระเอกมาเป็นคนดูแลอะไรแบบเนี้ยพูดถึงนางเอกไปแล้วเนาะเราไปพูดถึงพระเอกกันมาดีกว่าคือไอ้ตัวพระเอกเราเนี่ยครับซูนิโอเนี่ยมันมีความฝันแบบอยากจะไปเม็กซิโกอยากจะแบบไปดำดูปลาชนิดนึงของมันคือแบบปลาชนิดเนี้ยเป็นปลาที่มันชอบมากแล้วมันก็เป็นคนแบบชอบดำน้ำชอบเรื่องปลาอะไรประมาณมีความฝันประมาณนั้นตัวมันก็คือทำงานพิเศษเก็บเงินเพื่อจะเป็นค่าเรียนต่อต่างประเทศอะไรแบบนี้เพราะว่าเขายังเป็นนักศึกษาอยู่แล้วก็เขาก็กำลังขอทุนอยู่เพื่อไปเรียนเม็กซิโกอะไรประมาณนี้ก็ประจวบเหมาะพอดีเลยก็เลยแบบว่าได้เป็นผู้ดูแลไปก็หวานๆครับผมบอกเลยก็ช่วงแรกอ่ะโจเซ่เขาจะไม่ค่อยเปิดใจครับก็คือแบบเก็บตัวอยู่ในห้องก็อ่านหนังสือทำกิจกรรมอะไรของเขาไปก็อย่างที่บอกครับคือมันออกไปลำบากจนพระเอกมาก็เริ่มแบบหนีออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ช่วงแรกเป็นอะไรที่แบบว่าประทับใจผมมากนะผมพูดตรงๆคือเราจะได้เห็นแบบคนที่อายุ24แล้วอะโจเซ่อายุ24นะส่วนพระเอกเนี่ยอายุ22ก็คือเราจะได้เห็นคนอายุ24อะตื่นเต้นกับการนั่งรถไฟฟ้าตื่นเต้นกับการเห็นวิวบนรถไฟฟ้าตื่นเต้นกับทะเลตื่นเต้นกับสิ่งที่เราเห็นกันเป็นปกติอะคือคนอายุ24อะตื่นเต้นกับของแบบเนี้ยสวนสัตว์ชิงช้าสวรรค์อะไรแบบนี้คือมันเป็น moment ที่แบบมีความสุขเว้ยแล้วมันก็เศร้าไปในตัวคือแบบคนคนนึงอายุ24อ่ะแต่เพิ่งเคยเห็นสิ่งที่เราเห็นกันตั้งแต่เด็กอ่ะเป็นครั้งแรกอ่ะคือมันมีความสุขแล้วมันก็ปนเศร้าอ่ะมันเศร้านะโอกาสของเรามันไม่เท่ากันจริงๆเนาะเธอก็แบบดูมีความสุขมากกับการแบบได้ออกมาข้างนอกอ่ะโดยเฉพาะตอนที่ไปทะเลอ่ะคือแบบโอ้แม่งโคตรดีอ่ะมันเป็น moment ที่ดีมากอ่ะคือแบบต้องลองไปดูจริงๆอ่ะคือโคตรชอบอ่ะชอบประเด็นตรงทะเลมากเลยอ่ะและไอ้ประเด็นตรงทะเลนี่แหละที่แบบว่าทำให้สองคนนี้เขาค่อนข้างจะแบบเปิดใจให้กันและอะไรแบบนี้คือโจเซ่เขาเนี่ยเป็นพวกแบบซึนเดเระแบบซึนเดเระจ๋าอะไรแบบเนี้ยอารมณ์คล้ายๆกับ ชื่อเรื่องชื่ออะไรวะผมจำไม่ได้อ่ะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาถ้าคุณเห็นรูปน่าจะรู้ว่าตัวละครนี้คือตัวละครอะไรนะก็คือเหมือนเนี่ย character แบบนี้เลยแบบเป๊ะๆเลยแบบซึนเดเระจัดๆอย่างนี้เลยหลังจากนั้นก็มาถึงจุดสำคัญและเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนผมอยากจะเรียกจุดนี้ว่าเป็นจุดแก้เกมของผู้กำกับละกันคือผมคิดว่าผู้กำกับมันน่าจะคิดแบบเนี้ยเรื่องนี้ครับคนดูที่เข้าไปดูประมาณ10นาทีแรกจะคิดว่า เรื่องมันมาแบบนี้นะ มันต้องจบแบบนี้แน่ๆผมเชื่อว่าทุกๆคนจะต้องมีแบบความคิดในหัวปิ้ง Drama แบบนี้ต้องเกิดขึ้นเนื้อเรื่องต้องเดินไปประมาณนี้อะไรแบบนี้แต่ผู้กำกับมันคงแบบไอ้พวกคนดูพวกมึงรู้ดีใช่ไหมไอ้สัสเอาตอนจบแบบนี้ไปอะไรแบบนี้ ผมเชื่อว่ามันคิดอย่างนั้นซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีครับมันดีแหละที่แบบทำให้คนดูไม่สามารถเดาตอนจบได้แต่มันก็มีข้อเสียเหมือนกันข้อเสียหลักๆเลยนะคือเรื่องเวลาไม่พอสำคัญมากเวลาไม่พอคือหลังจากเหตุการณ์เนี้ยโจเซ่เนี่ยต้องเดินด้วยตัวเองแหละคือแบบต้องมีชีวิตด้วยตัวเองจากเป็นคนพิการมีคนแบบดูแลอะไรแบบนี้คือต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วมันขาดตรงนี้ไปเว้ยแทนที่ในส่วนของตรงนี้มันจะทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยคนพิการมันลำบากนะเว้ยที่จะต้องออกไปทำงานออกไปอะไรแบบนี้คือมันโดนตัดทิ้งหมดเลยเว้ยเรารู้แค่ว่าโจเซ่ไปทำงานแค่นั้นแหละแค่นั้นเลยแล้วก็เป็นแบบประเด็นอื่นๆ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 อะไรแบบนี้ก็เสียดายครับเสียดายจริงคือแบบมันขาดความอินเว้ยมันขาดความอินไปเลยครึ่งหลังอ่ะมันเข้าถึงไม่ได้อ่ะมันทำให้เราแบบเชื่อไม่ได้อ่ะแล้วแบบมันหลายประเด็นมากอ่ะมันยัดเข้ามาในแค่ครึ่งหลังอ่ะมันก็เลยแบบไม่อินด้วยมันกลายเป็นแบบไม่อินมันก็เลยแบบ ครึ่งแรกดีกว่าครึ่งแรกดีกว่าเยอะก็ต้องบอกเลยว่าครึ่งแรกดีกว่าพอมาดูโดยรวมอ่ะมันก็สนุกดีมันก็สนุกดีมันก็ใช้ได้นะใช้ได้ในระดับหนึ่งนะคือไม่อยากจะโทษผู้กำกับหรอกคือผู้กำกับอ่ะคิดถูกแล้วจริงๆนะผมเชื่อว่าผู้กำกับคิดถูกแล้วที่หักมุมเลี้ยวหลบเล็กน้อยเพื่อให้เราเดาทางไม่ถูกแต่มันกลายเป็นว่ามันไปสร้างเรื่องเยอะเกินไปไอ้ตรงเนี้ยมันไปสร้างเรื่องเยอะเกินไปเลยทำให้เวลาที่เราจะแบบกระจายบทค่อยๆเกลี่ยค่อยๆเกลี่ยค่อยๆแบบขยี้ปมค่อยๆขยี้ปมอะไรแบบเนี้ยมันทำให้เวลามันน้อยแล้วมันไม่อิน แค่ตรงนี้เลยผมไม่ได้บอกว่าตอนจบมันไม่ดีนะมันดีนะแต่มันไม่อินแค่นั้นเองเสียดายมากเสียดายจริงๆก็นั่นแหละครับก็จะเป็นประมาณนั้นสำหรับ2คนนั้นแต่จริงๆมีตัวละครหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงก็คือไมค์เพื่อนเป็นเพื่อนของพระเอกคุณน่าจะเดาได้อยู่แล้วว่าน้องคนนี้เป็นยังไงแต่คือแบบโอ้โหตัวละครนี้คือแบบผมรอโดจิน <laughs> ผมรอโดจินจริงๆคือแบบโอ้โหมันเป๊ะมากโคตรสวยสวยมากอะแต่ก็นั่นแหละ <laughs> ก็นั่นแหละจากเพื่อนพระเอกจะกลายเป็นนางร้ายซะแล้วอะไรแบบนี้แต่ก็แค่เกือบนะแต่ไม่อยากพูดไปดูเองแล้วกันก็ทีเด็ดทีเด็ดตัวละครนี้ทีเด็ดแล้วก็จะมีเพื่อนพระเอกคนหนึ่งซึ่งผมจำชื่อไม่ได้ผมจำมันไม่ได้เลยคือเป็นเพื่อนที่ดีอ่ะคือแบบถ้าชีวิตนี้คุณมีเพื่อนแบบนี้สักคนหนึ่งนะชีวิตมึงง่ายเลยอ่ะคือแม่งช่วยมึงทุกอย่างอะไรประมาณเนี้ยส่วนเรื่องงานภาพที่ผมไม่ค่อยพูดถึงเนี่ยก็คือแบบมันอยู่ในระดับสูงอยู่แล้วงานภาพคือแบบไม่ต้องพูดถึงเลยครับเนียบมากดีมากดีสัตว์อ่ะคือแบบดีจนไม่ต้องพูดถึงอ่ะคือมันโอเคอยู่แล้วอ่ะแค่ดูหน้าปกคุณก็น่าจะรู้ว่ามันดีงามขนาดไหนนะต้องถ้าเรื่องงานภาพนี่คือแบบสุดยอดสุดยอด10 เต็ม 10จริงๆทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่ผมพอจะพูดได้เนาะคร่าวๆสำหรับเรื่องนี้นะผมขอให้คะแนนสัก 7 แล้วกัน7ก็พอครับคือ7ก็คือแบบก็ดีอ่ะก็ดีก็ดีแต่ก็ไม่ได้แบบว่าว้าวแบบว้าวอะไรใหม่ก็ดีแค่นี้ก็ดีเพราะว่าอย่างที่ผมบอกช่วงแรกดีมากช่วงหลังแบบตัดจบไปหน่อยอะไรแบบนี้ก็ถั่วๆกันไปเนาะสำหรับคนที่อยากดูนะผมไม่มั่นใจว่าวันที่คลิปออกแล้วอะจะมีรอบฉายอยู่ไหมถ้าไม่มีผมว่านะผมเดานะอันนี้เดานะผมว่าน่าจะเป็น Netflix ที่ซื้อน่าจะเป็น Netflix ไม่ก็ Bilibili แต่ต้องรอดูนะอันนี้ไม่มั่นใจหรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้นะ ถ้าแบบว่าไม่มีค่ายไหนซื้อมาก็ตามนั้นครับก็ตามนั้นผมจะไม่สนับสนุนนะแต่ก็นั่นแหละหาดูเอาแล้วกัน โอเคครับถึงเวลาแล้วถึงเวลาที่เราจะมานั่งคุยกันสำหรับคนที่ไม่อยากโดน spoil ครับปิดไปได้เลยค่อยกลับมาดูตอนที่ดูจบแล้วหรือว่าได้ดูแล้วอะไรแบบนี้ครับส่วนคนที่อยากจะคุยประเด็นเรื่องนี้ครับต่อจากนี้เลยมาคุยกันผมอยากจะคุยมากโอเคครับ1 2 3เรามาเข้าสู่ช่วงนั่งคุยกันดีกว่าคือช่วงนั่งคุยนะผมอยากจะขอก่อนเลยผมขอก่อนเลยตอนที่ไมค์เนี่ยเรียกพระเอกไปคุยแล้วหลังจากนั้นอะไปหาโจเซ่คือตอนนั้นอะผมปวดฉี่มากผมปวดฉี่จนผมทนไม่ไหวอะฉากนั้นอะผมเลยลุกขึ้นไปฉี่เว้ยพอผมกลับมาผมเห็นไมค์ไปยืนทุบประตูอะผมถามหน่อยฉากนั้นเรียกพระเอกไปคุยอะไร <laughs> คือฉากนั้นอะผมไม่เห็นเลยเว้ยคือเสือกซื้อน้ำไปกินอะแล้วแบบเป็นแบบแก้วใหญ่อะคือปวดมาก <laughs> ช่วยบอกหน่อยช่วยบอกผมหน่อยว่ามันคุยอะไรกันขอร้องไหว้ละ คือที่ผมอยากคุยเลยนะผมว่าผมอยากคุยเรื่องตอนที่พระเอกโดนรถชนคือผมว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนเว้ยเอาจริงๆผมว่าคนที่ดูอ่ะน่าจะพอเดาตอนจบตอนช่วง10นาทีแรกใช่ไหมว่ามันน่าจะเป็นประเด็นแบบ Drama แบบพระเอกต้องเลือกระหว่างโจเซ่กับการบินไปทำตามความฝันอะไรแบบนี้ใช่ไหมผมว่าคุณน่าจะคิดแบบผมเว้ยแต่คือไอ้ฉากโดนรถชนของพระเอกอ่ะคือไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนบริบทไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดเลยเว้ยมันกลายเป็นว่าไอ้เหี้ยพระเอกแม่งจะตายไหมพอมันลอกออกมาได้ก็กลายเป็นว่าจะไม่สามารถว่ายน้ำต่อหรือเดินได้อะไรแบบนี้ <laughs> คือแบบคือมันก็ดีนะในมุมมองที่แบบว่ากูเดาไม่ถูกจริงๆว่าตอนจบมึงจะจบยังไงอะไรแบบเนี้ยคือมันก็ดีในจุดนี้นะแต่ผมไม่ชอบตอนหลังๆเพราะว่าแบบประเด็นตอนที่โจเซ่แบบคุณย่าคุณยายตายใช่ไหมแล้วเธอต้องทำงานเลี้ยงดูตัวเองอะประเด็นตรงเนี้ยผมว่ามันควรจะขยี้แบบอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยเธอแบบต้องเข็นวีลแชร์ออกไปเจอคนเจอแบบอะไรแบบแย่ๆแบบเนี้ยเจอแบบชีวิตจริงๆความเครียดในการทำงานความกดดันอะไรแบบเนี้ยคือแบบผมว่ามันน่าจะขยี้ตรงเนี้ยทำให้เราแบบรู้สึกอินรู้สึกสงสารเธอในตอนที่เธอแบบต้องสู้ชีวิตอะไรแบบเนี้ยผมคิดว่าจุดเนี้ยมันพลาดไปเว้ยมันพลาดจริงๆนะมึงน่าขยี้อ่ะมึงน่าขยี้ให้คนแบบเห็นใจอ่ะให้คนแบบอารมณ์ประมาณโอ้ยสงสารอะไรแบบเนี้ยให้คนแบบร้องไห้ ให้คนแบบน้ำตาแตกกับความบัดซบของชีวิตเธอในช่วงนั้นนะแต่กลายเป็นว่าเรารู้แค่โจเซ่ทำงานแล้วก็ฉับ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 มาพระเอกเหมือนจะเดินไม่ได้แล้วก็นางเอกแต่งนิทานขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจพระเอกแล้วก็แยกย้ายกันนางเอกก็ทำงานอยู่ในประเทศส่วนพระเอกก็ไปเรียนเม็กซิโกแล้วก็กลับมาตอนปิดเทอมแล้วก็รักกันสวีทหวานแหววไม่กับเพื่อนพระเอกก็ไม่รู้ว่าเคมกันหรือเปล่าได้กันหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้หรือว่าอาจจะเป็นแค่เพื่อนกันเฉยๆคือแบบอ้าวแล้วไหนล่ะครับอธิบายกูคือแบบมันเซ็งเว้ยมันเซ็งจริงๆนะคือไอ้ส่วนของไมค์เนี่ยจริงๆมันก็ไม่ใช่ประเด็นหรอกแต่แบบไอ้ที่กูชอบตัวละครเนี้ยตัวละครนี้มันสเปคกูอะกูชอบอะกูอยากรู้ว่าเพื่อนพระเอกมันเคมไหมอะไรแบบเนี้ยแค่นั้นแหละกูแค่อยากรู้ก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากแต่ที่สำคัญคือชีวิตนางเอกกับพระเอกมากกว่าอะไรแบบเนี้ยแล้วยิ่งตอนที่พระเอกมันอดอะไรตายอยากแบบเนี้ยผมว่ามันน่าจะขยี้แบบช่วงเวลาที่ยากลำบากของทั้งสองคนอะไรแบบนี้เสียดายอะคือแบบเสียดายอะ <laughs> จุดเดียวจริงๆแบบพลิกนรกจริงๆไอ้เหี้ยจากที่ผมนะครึ่งแรกผมจะให้10เต็ม10จริงๆนะแต่แบบพอมาเจอตรงนี้คือแบบกูไม่อินนะแบบกูไม่อินนะคุณอินกันไหมผมไม่นะก็มีแค่ตรงนี้แหละที่ผมอยากจะพูดถึงนะตรงจุดอื่นผมก็ไม่มีอะไรจะพูดถึงแล้วอะมันก็แบบก็ธรรมดาแล้วอีกอย่างหนึ่งนึกขึ้นมาได้ ไม่จากเพื่อนพระเอกเกือบกลายเป็นนางร้ายแล้วมึง <laughs> โอ้ดีนะว่ามันเคลียร์กันได้อะไม่งั้นมึงกลายเป็นนางร้ายนะเว้ยโอ้โหถ้านางกลายเป็นนางร้ายของเรื่องนี่คือแบบแม่งน่าสงสารยิบหายอะนกก็นกยังโดนคนด่าว่าเป็นแบบนางร้ายแบบไปยุแยงให้เขาเลิกกันอะไรแบบนี้ <laughs> จริงๆอะแบบตัวละครนี้แม่งโคตรรันทดอะคือไอ้คำว่าเพื่อนเนี่ยนะผมเข้าใจนะว่ามันยากคำว่าเพื่อนอะถ้าเกิดว่ามึงชอบเพื่อนนะมึงออกตัวเร็วมึงเสียเพื่อนมึงออกตัวช้ามึงโดนแย่งเนี่ยคือแบบคำว่าเพื่อนอะแก็บที่แบบใช่แก็บที่แบบโดนอะไรแบบนี้มันมีน้อยมากคือโอกาสมันยากมากอะคือมันเสี่ยงนะเว้ยคือถ้าเกิดว่ามึงบอกชอบเพื่อนมึงแต่ตอนนั้นเพื่อนมึงไม่ได้ชอบมึงเนี่ยคือมึงเสียเพื่อนไปแล้วไอ้เหี้ยนั้นไปแล้วเรียบร้อยมึงเศร้าแต่ถ้าเกิดว่ามึงช้าแบบเนี้ยแบบไม่เงี้ยเรียบร้อยไอ้เหี้ยโดนแย่งเห็นไหมคือแบบอุ้ยแต่ตัวละครนี้มันคือแบบดีจริงๆนะผมตาตึงใจมากเลยอะฉากแรกที่เธอเปิดตัวที่เธอแบบยืนเท้าโต๊ะอยู่แล้วแบบงอนก้นอะไรขาตึงแบบนั้น โอ้โห โคตรเป๊ะเลยอะโอ้โหมัน perfect อะมัน perfect มากเลยอะคือแบบแม่ของลูกอะคือ ขนลุกไอ้เอ้ยจริงนะคือแบบหลงตัวละครดีมากครับหลงตัวละครดีมากชอบมาก แล้วก็อยู่ดีๆผมก็นึกขึ้นมาได้อีกเรื่องหนึ่งมันจะมีตอนเพลงจบอ่ะมันจะมีฉากที่รื้อบ้านของโจเซ่อันนั้นบอกผมหน่อยดิใครอ่านนิยายมาหรืออะไรแบบเนี้ยอันนั้นเขาแค่ renovate บ้านใช่ไหมเพราะว่าผมเหมือนผมเคยได้ยินว่าคนญี่ปุ่นเขาจะแบบว่ามีสวัสดิการของพวกคนพิการอะไรแบบนี้ที่ต้องอยู่คนเดียวเงี้ยเหมือนมันจะมีอารมณ์ประมาณแบบ renovate บ้านเพื่อรองรับกับความต้องการของ คนพิการอะไรแบบนี้ผมเหมือนผมเคยได้ยินแบบนั้นนะแต่ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันใช่ไหมถ้าเกิดว่าใครอ่านนิยายมาช่วยบอกผมทีดิอันนี้ไม่รู้จริงๆแต่หรือว่าเธอย้ายไปอยู่ที่อื่นอะไรแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้อะคืออย่างที่บอกอะเวลามึงน้อยมึงไม่ทันอธิบายอะไรเลยอะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้คนดูงงๆนิดนึงเนาะก็รบกวนด้วยครับขอร้องใครรู้บอกผมที <laughs> สงสัยมากสงสัยจริงๆแต่ก็นั่นแหละครับทุกอย่าง happy ending ก็โอเคครับก็ถือว่าดีครับก็ดีก็จบกันไปเท่านี้ดีกว่าครับสำหรับคลิปวันนี้ก่อนจะไปครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในตอนต่อๆไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายเสียดายเนาะเสียดายนิดเดียวเองอะนิดเดียวไม่ทำเรื่องจืดเลยเซ็งว่ะ